สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเทคนิคความสวยด้วยกันนะคะ นี่นะคะหลังจากครูยุ้ยแต่งหน้าแต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเพิ่มเทคนิคดีๆโดยการติดขนตาเข้าไปนะคะ ขนตานะคะก็สั่งจากเพจคุณหมอน้ำผึ้งนะคะ มันจะดูเหมือนว่าใหญ่เกินไปนะคะ แต่พอเวลาเราออกหน้ากล้องแล้วสวยมาก เดี๋ยวทุกคนมาเตรียมตัวดูกันนะคะว่าหลังจากที่ครูยุ้ยติดขนตาแล้วเป็นยังไงนะคะจำหน้าตาแบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ หลังจากติดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ เพิ่มดูความสวยมิติในการที่เราจะออกหน้ากล้องเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็สั่งจากเพจคุณหมอน้ำผึ้งนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตอนที่เราติดนะคะ ดูเหมือนเหมือนว่าอลังการมากนะคะ แต่พอเวลาเราออกหน้ากล้องนะคะ มันจะเพิ่มเสน่ห์ในการออกหน้ากล้องทำให้เราดูความมั่นใจเข้าไปอีกนะคะ ถ้าใครชอบก็ไปสั่งได้เลยนะคะ